อยากได้ก็อย่าแล้วอึดเพียงเว้าความคิดหลากหลายอันเอาไป มานอนเอาซื่อๆนั่น โทรเอามื้อนี้สามคนก็ได้ คันขอแต่มันมีอัน แบกในธงนี่โอเค
มีตัวงอ มีตัวงอเนาะ
อืมมีตัวงอนี่นั่น นั่นเพียงอีก อันนี้รถ
มาตอนนี้ก็ได้เนาะตู่เนาะ
ฮะ
โทรมาตอนนี้ก็ได้เนาะ
เอาแล้วตอนไหนบ่ได้
อืม
ขอแต่มีตัวงอในธงนี่โอเคแล้วนะ ยามใดบ่ได้ เมื่อนี้มาเด้อว่าฉัน เขาจะให้เจ้าเท่านั้นเท่านี้ว่าฉัน
อืม
เอาโกยคือเมื่อนั้นแล้วก็โทรไป
ไหวปานยัง
อันที่ให้หลายไปได้สิไปนอนนำนี่ เอาบ่มีเงินตัวเองว่ะมีเงินบ่หลายมีเงินอยู่
เข้าชิมาอยู่บ่ตู่จักว่ายันว่าเขาให้ไปหาแบบนั้นน่ะได้อยู่ แบบว่ามาพี่หั่นนะ
เขามันน้อยแหละเขาบ่มาเขาให้ไปหาเขาพุ่น
เนาะ เออ
เขาบ่บ่จะไปบัดนี้นะมากลางคืนมานอนคืนหนึ่ง
อืม แม่นแหละ
ตัวเองว่าเขาถามว่าได้ไปได้สิให้ไปนอนนำนี่ เอาให้ช่องแขนโอ้โหย มันบ่พอน้ำมันรถช้ำเขาว่าบ่ว่าดอกน้ำมันรถแต่เชโนมานี่ฮอดช่องแขนว่า เอาเขาจะได้ในแล้วเขาว่าชามจะไปเขาว่า เฮ้ยบ่บ่บ่ว่าอย่าแหละบ่ให้ดอกบ่บ่มาดอก
ยังต่อรองอีกดิ อืม
อย่าแหละบัดเพื่อใหม่มาเพราะว่าข่อยสิไปเลยได้ข่อยมีหมู่ผู้หนึ่ง
อืม
หาหาหมู่ให้ข่อยแน่ให้หมู่ข่อยแน่ว่าซั่นข่อยสิไป
ไปหาเจ้า
เอาเอาเอาว่าติ
อืม หาหมู่ให้ข่อยแน่สองแสนก็สิเอา แล้วให้หมู่ข่อยก็ได้ได้ สิชวนรถกันไปนี่
อืม
มันบ่มีไผเลยตัวเองมันอยู่ทุ่งนามันก็บ่มีเบอร์แต่กี้ว่ามีเบอร์คนผู้ใดผู้หนึ่งเลยสิโทรให้ ให้เขาบ่ ให้เขามานอนนี่นะนี่นอนเฮือนตามเฮานี่ก็ได้ดอก บ่ยากดอก
บ่ผิดบ่
หืม
บ่ผิดพี่บ่
เอ้าผิดเพียงคนบ่ได้ถือผีถือนั่นเห็นโลดถ้าเจ้าขึ้นมีผู้ชายแล้วเอามานอนโลดเด้อ
มันจะมีแหงเนาะตูเนาะ
อืม
เต็มที่เลยปะติ
เอามาโลดมานอนในเฮือนเวลาข่อยนี่เจ้าเช็ด เป็นเดือนก็เฮ็ดโลด
<laughs>
หาข้าวกินเองอยู่หั่นน่ะ
เออ
ข่อยบ่ได้นั่นดอก ข่อยนี่เชื่อ ของข่อยบ่ได้ถือผีถือหยังข่อยถือ
ทำ
ถือธรรมถืออันนั้นถือถือชาติแนวอื่น
อืม
ผิดไปช่าง ไปเฮ็ดกันกันลังเทือกเฮ็ดอยู่ในป่าเด้บ่ผิดผีป่าบ่ป่าผีป่าบ่เฮ็ดหัวบ่ซั่น
เออ
ว่าแต่เฮ็ดนะในปืนชินมันขึ้นหำมันโลนะอันของอันนี้นี่จะไปเว้าหลายความ
<laughs>
เออมันไปสิฆ่าเพียงอีก
มันบ่ได้ผิดผีผิดหยังเลยเนาะตูเนาะ
บ่ได้ผิดผีดอก ไปเฮ็ดอยู่ป่าอย่าบ่ผิดผีป่าบ่ผี
<laughs> มีแต่มีแต่ย้านคนเห็นอายเนาะตอนนั้นแหละ
ผีมาเฮ็ดเออเอออย่าแต่อายคนคนเห็นนั่น คอยเชื่อว่าชื่อได้ อันคันว่าเจ้าเก่งเจ้ากันบ่ เฮ็ดให้คนเห็นนี่เจ้าบ่อายบ่ชัด
เออ
คอยบ่เว้าคันแน่ว่าผู้มามักนั่นอยู่กลางตลาดเขาสิเฮ็ดให้คนเบิ่ง
กล้าอยู่บ่ตุ
ได้เลยข่อยบ่ได้ค่าได้อยู่กลางตลาดก็สิโลด
<laughs> เออ
ยันคลองบ่ขึ้น
แก้ชงแก้ชิ้นใช้การโลดอยู่หั่นน่ะเฮ็ดแล้วเราค่อยไปไปไปบ้านโลดก็ได้ได้ข่อย
โอ๊ย หาคนหลายแต่ก็อายแหล้วเนาะ
บ่บ่อายบ่อายไผ
ยันคลองตอนนั้นบ่ขึ้นมันอายคน
ปอดเจ้ว่าจะปืนตัวนั้นเห็นตัวนั้นแล้วมัน นี่แต่มันนั่นอีก
ยามเฮ็ดทุบๆคือเงือเฮาเงือเฮาทึกไม่คอนนี่โธ่
โอ้ยมันบ่ได้ยัง ช้ำลูกหักข่อยเว้าเนาะพ่อ แม่นหยัง คันคดนั่น ขี้ไล่นี่นั่น
คลองบ่ขึ้นแต่
เห็นกับของเจ้าบ่ขึ้นเลยเนาะพ่อ ตัวเองก็หัวเออเขาจักว่าได้ลูกเอ้ยว่าคันคนงามนี่นั่นเอาโกยว่า
เตี้ย
มันสิคนนั่นเต็มตลาดข่อยก็สิเฮ็ดให้ได้ได้บ่พ่อมันว่าได้ได้ โอ้เจ้าบ่อายเนาะพ่ออายมันไปชังว่ะ ยันมันเปิดของมัน แล้วมันขึ้นงึบมึบมึบไปเลยได้
มันจะเกี่ยวอยู่บ่เนาะคนงามกับคนบ่งามกันฮอดยามมันอันนั้นมันก็ขึ้นเบิดละว่า
บ่คนคนบ่งามนี่มันมันบ่จะขึ้นได้
แม่นแหละเนาะมันบ่อยากปวดได้แม่นแม่น
มันมันขึ้นด้วยใจได้ตัวนี้ได มันบ่แม่นขึ้นด้วยนั่นตัณหามันอยู่ใน
แม่นแหละ
ขึ้นด้วยอารมณ์
ใจเด้
เห็นคนงามนะมันมันขึ้นโลดเนาะใจก็แม่นแม่นแหละ
เออ เออมันขึ้นโลดใด ในนั้นใด
คนบ่งามก็คือว่าแหละเอาไป
มันอยู่บ่ได้ได ฉันมันก็บ่ อันข่มขืนเลยเนาะ
อืม
คนไปเห็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงนี่เว้าคือจังว่านี่ ให้มันยังมันจ้อนชินเนาะขึ้นให้มันเห็นขาอ่อนมันนี่
เออ
หัวใจเจ้า ตึงโลดได้ ก็เป็นยิงเลย
เปลี่ยนโลดเนาะตู้เนาะ
เปลี่ยนในใหม่เลยฉันมันก็บ่ข่มขืนมันยิงแล้ว
เปลี่ยนเออ
เห็นบ่ไปพ่อผู้หญิง
แต่ว่าผิดบ่แหละ
ฮะ
ผิดบ่แม่หญิงผิดหรือผู้ชายผิดถ้าว่าพวกนั้นน่ะแบบนั้นน่ะ
อ้าวผู้ชายแล้วผิด หากแต่ว่าคันจะเว้าแล้วมัน ครับเว้าแล้วมันยิงนั่นเหตุใช่ผู้ชาย
เออก็ผู้ชายผู้หญิงตามจริงผิดน่ะเออ
แล้วผู้ชายมันอยู่บ่ได้บัดนี้มันเห็นแหละ
นั่นแหละบัดนี้เพิ่นว่าเป็นผู้ชายผิดบัด
สินะ อืม
หั้นน่ะ
เอาเป็นมันฮีดมันแน่นอน
เออแม่นแต่ตามผิดมันแต่ว่าความผิดน่ะสมมุติคันเว้าอีกแบบหนึ่งก็คือแม่หญิงแหละผิดน่ะ
แต่ว่าผู้ชายเนี่ย มันผิด อืม แต่ว่า คันผิดแล้วมันไม่ยิงเลยผิด
เออ
ของเหตุใช่เด้
ใจดีๆก็บ่ใส่ไปใส่ยกอันนั้นยกนี้เนาะ
ตัณหานี่มัน มันอยู่กับผู้คนมันยิงก็อยู่มีมีตัณหาผู้ชายก็มี
อืม
จังว่าคอยถามนะมุจะมุจักแล้วมุเจ้า
ว่าแนวใดเนาะตุ
คันเห็นนั่นผู้ชายนี่ชี้งามๆขึ้นมักนี่ มันก็ขึ้นอยากเฮ็ดอยู่อยากเฮ็ดได้เขาอ่ะ
เออ
อืม
แม่หญิงหั้นใด
อยากเฮ็ดคือกันเขาอ่ะ
เขาก็คิดคือกันเนาะ
อืม คันว่าผู้บ่มักเนี่ยผู้บ่มักก็บ่บ่คิดไปได้เขาอ่ะ
อืม
คันว่าคือคิดว่าเห็นผู้มักนะ คิดมาหัวใจตึงอยู่ได้เขาอ่ะ ในนั้นได้เรื่องมันยิงเนี่ย
สิแม่นนั่นแหละแม่น
มันก็ขึ้นตัณหามันมีเด้ คอยจุดถามว่าเวลาอันหมู่เจ้าขึ้นขึ้นบาทนครหมู่เจ้าก็ตึงขึ้นเลยขึ้นรู้ได้เขาอ่ะ อืม
เขาขึ้นผู้หญิง
ขึ้นรู้ได้ของเขาก็ดี อืม
ทั้งใจทั้งทั้งของนะเนาะตัวเนาะแบบใจนะไปก่อนนะจุมนี่นะพวกนี้นะ
อ๋อแล้ว บ่เห็นว่ามา มาเชิงมาเนาะ
เออ
อันของมันแม่แม่มันขึ้นได้หันมาแม่ไหน
ใจไปก่อนคือว่าแหละ
อันนี้คือกันแล้วเขา เขามันปกชินแม่นเชื่อแล้วกันมันมันบ่ปกชินก็จักว่าแม่แม่จะฟานของมากพระจิจัก
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะตัวเนาะ
อืมของนี้มันบ่เห็น
เนาะตึงดองโลดน่ะ
ข่อยนี่เชียวโยกข่อยถามคักได้ข่อยนี่ได้ของข่อยผู้อันอันเอาเมียนี่กับอันน้ำมันชับเชื่อนั่นผู้มีผู้บ่ได้ลางคนก็บ่มีจักดีได้คืออันผู้ชาวข่อยอยู่อันบ้านนาทมนี่บ่มีบ่มีเฮ็ดได้ก็บ่มี
บ่มีน้ำ
ตะบิดนี่เว้าขออนุญาตนะ
มันแห้ง
มันจนอันจมน้ำลายใส่มือมันมากำของเฮามันจะเข้าแต่มันบ่เข้าชับมันบ่มีน้ำตัวนั้นเด้
บ่มีน้ำหล่อลื่น
หากคนงามบ่
บ่มีน้ำหล่อลื่นเนาะ
เออ
มัน
แต่บ้าคนเฒ่าก็ยังอายุสิบหกปีผู้ชาวนี่ไดมาเฮ็ดบ่มีน้ำเอาเลยปัดผู้หนึ่งอันอยู่รักษานี่มันโพดซะนะปาด
แห้งคักเลยซั่นเนาะ
แตกจากเลยวะมาจากน้ำมะพร้าวหน่อย
เด้ พี่ลึกโพดเนาะช้ำน้ำมันออกแกงพี่ลึก
พาไปล้างผัก
แต่มะพร้าวอ่อนตกลงมาแต่ต้นเลยแล้วติ
สำคัญกับอัน
แตกปอก
อันเพิ่นว่าพื้นนั่นว่าอันอันคืนหนึ่งอันเจกลักเด้เจกลักกันอยู่เวียอยู่ดงเห็นเมื่อกี้นั่นได้เขาใกล้เนาะเขาใกล้มาเราเฮ็ดคืนหนึ่งสามสิบเทื่อ
โอ้
อย่างน้อยสามสิบเทื่อเจกลักเด้
คนเฒ่าคนแก่ทำได้ตุ
เจกลักนะ
แม่น
อายุห้าสิบปลาย
มันได้อีหลีบ่
ได้เลยแหละ
อ๋อโธ่ลึกเถอะมันละมียาดีบ่เราก็ได้
คืนหนึ่งอัน ชายชิ้นสามผืนจังได้แจ้งมันเปียก
<laughs> ลึกเนาะ
เออ ทำได้แหละมันก็ชิเติมหนึ่งแล้วชายชิ้นสามผืนพินนั้นจนเปียกบ่ชิ้นนั่นได้จนได้ถ่ายสิว่านั่นเพียงคอยเห็นเลยนะผู้หญิงนั่นตื่นมาเช้ามาอันของยามหนาวเนาะเดี๋ยวบางชิ้นเปียกบ่ยับบ่ดับบ่ด่างป้าที่คอยว่า
จักว่าปวดปวดเบาปวดท้ายเบาท้ายหยังขี้คร้านลุกบ่ตุ
เหี่ยวใจเลย
<laughs> เออเหี่ยวจะสิ้นบ่จัก
เอาแล้วผู้หญิงเนาะมันมาว่าของผู้หญิงผู้ชายแล้ว
ก็สิลายที่ช่องยางแหละเนาะ
อืม
ก็สิมีช่องยางแหละรวมกันเลย
เออกันทงยางนั่นใครอยู่มันกันนั่นนั่นกันนั่นมันออกมันมันออกใส่ถุงยางนั่นเด้ถุงอนามัยน่ะอันนี้มันบ่มีถุงหยังได้อันคนเฮาธรรมดานี่สิมีหยัง
อืม ปล่อยโล่งเลยว่าติปล่อยล้วนๆเลยเนาะ
อืมคอยถึกเทื่อนึงเลยได้
อืม
ไปลิ้นเช้านี่เช้าแม่แม่ห้างลูกสอง
อืม
อืมเขาไปลิ้นไปนอนนำกันเลยเนาะนอนนำกันนอนลิ้นนอนเสียบชมกันนี่แหละบัดนี้ใกล้มันชีนั่นแหละมันดึกมันพลิกตีคิงมันไปปึ๊บเลยมันรู้จักได้อันนั้นนั่นกัชีวิเฮาสิออกใส่มันน่ะ
อืม
พลิกคิงปึ๊บไปเลยป๊อดเด้ตัวเองจะจักบัดมันออกทิ่มเต็มบ่เลยชิ้นเพิ่นทางหลังเพิ่นน่ะ
หูเมื่อโลดเนาะ เออ
มันพลิกก้นมาปึ๊บมาใส่เลยป๊อดนอนนำก็บ่ได้หึงปานใด ชีวังชั่วโมงนี่แหละแม่มันไปปลุกบัดนี้
อืม
ปลุกแล้วปลุกกันลูกมานปลุกปลุกนั่นมึงปากน้ำไผ่ล่ะมึงปากน้ำไผ่วะเอาปากพยังค่อยว่าผู้เดียวคนนี้แหละมันว่าบ่บ่บ่นี่เราเราก็อีนายนั่นก็ชูชีอีหลีได้มางมเบิ่งตีนบัดนี้
เออ
เอ้ามึงชักบ่คือว่าชีตีนไว้ล่ะว่าฉันตัวเองก็
งมเฮ็ดหยังอะน่ะ
โอ้ยคอยนี่แหละนอนนั่นนี่แม่เอ้ยว่า
งมเฮ็ดไปทางน่ะตู้
ฮะ
งมเฮ็ดไปทางตีนน่ะ
เอาเราจะกูจักลูกเรานอนนำ
โอ
ผู้ชายนี่แล้วแล้วเลยถามมันนี่บ่ลูกเราว่าชักบ่คือว่าชีตีนเราว่าโอ้ยคอยว่าคอยนี่แหละนอนนำแม่เอ้ยว่าเออก็นอนนำก็สิตัวกว่าเราอ่ะก็บอกจบเจือนี่กว่าเราอ่ะอันนี้รถนอนนำผู้บ่าวก็ว่าบ่นอนผู้เดียวเราอ่ะตัวไปชังเราอ่ะเข้าประตูชู้ห้องแล้วมันพิษที่ผีของช้างได้แล้วอ่ะขึ้นไปตำแล้วเด้อมาพริกไปแดกหยังอยู่ในเฮือนมีครบเบิดแป้งนัวหยังบัดนี้ค่อยก็บ่ปากบัดนี้เฉยอยู่มื้อเช้ามาเลยลุกมาแล้วบัดนี้เล่าว่าไหนๆลูกเอ้ยคันว่าเจ้าสิเอาก็เอาเราว่าฮักแต่ว่าเด้ออันไก่นั่นบ่น้อมยอกๆใส่เลยได้มันสิจับได้บัดนี้ล่ะ
้ อืม